ครับผมสวัสดีครับ เออจะมารอไข่นกกระทานะครับ เห็ดหลายโลอยู่ครับ แปดเก้าโลเนี่ย สิรอนะครับ เอาก้อนหนึ่งใส่เวลาเท่าไหร่ครับ วันนี้ไปขายตลาด บ้านละหินครับมัน เป็นทั้งหมดเจ็ดโล ไปท้ายหน้าร้านครับ นี่มัน ทั้งว่ามันเฮ็ดหลายปานนี้มันสิหมดบ่นะครับบัดนี้เดี๋ยวมัน นะครับ กองเต็มๆเลยเนี่ย ว่าผมจะขายหมดบ่นะครับบัดนี้ เอามาเบิ่งกันครับบัดนี้ เฮ็ดมานี่ครับบัดนี้ นี่ในตลาดก็เริ่มจะเปิดแน่แล้วครับแต่ว่า ตำบลพานเฮาบ้านพานเฮาบ่ทันเปิด แต่ว่าบ่รู้ว่าสิยามใด เขาก็แทบจะบ่ย้านกันแล้วครับซุมื้อน่ะโรคโควิดเขาแทบจะอยู่นำกันแล้วล่ะ เพราะว่าหั้นย้านก็จักสิทำมาหากินหยัง บ่ย้านก็คนอยู่ตลาดก็เต็มอยู่ก็ตามประสาเขาเจ้าไปจับจ่ายใช้สอยกันเต็ม ไปไสก็หั้นคนก็ว่าฉีดแล้วสองเข็มแล้วนะครับมันก็ ค้าแม่ค้าเขาก็ฉีดกันแล้วผู้ละสองเข็มขึ้นแล้ว ถ้าบ่รู้ว่าเข็มสามนี่มาอีกบ่ คนเที่ยวทางครับบุญบันบุญบันยงครับ บ้านติดถนน มัดมือเสียงรถ บ่มีโอกาสได้นอนเว้นหรอกครับ นอนบ่ได้รถหลายแฮง ช่วงนี้เขาเจ้าเอาไปแก้ข้าวแก้น้ำเขาเจ้านะ น้ำไร่น้ำนานะครับ แต่ว่ารถเกี่ยว แต่ว่าหกล้อ แต่ว่าปิกอัพส่วนตัวนะครับเขาเจ้าพากันแล่น ไปนาเกี่ยวข้าวเมื่อคืนก็ฝนตก บางคนก็ตากข้าวไว้ ลุกตั้งแต่เที่ยงคืนพู้น ไปเก็บข้าวครับ จริงๆแหละครับนั่งรอสิกูมื้อ เจ็ดโลแปดโลครับ มื้อละ แต่ถ้าตลาดถ้าบางตลาดเป็นสิบ นี่เห็นหน่อยครับมื้อนี้เจ็ดโล ปกตินี่สิบโลขึ้นนะครับ ช่วงตลาดเปิดนะครับ ช่วงตลาดเขาเปิด ช่วงที่คนยางหลายๆนั่นช่วงนะครับสิบโลขึ้นนะครับ ขายแต่ไข่นกกระทาอยู่ได้แล้วพอได้อยู่ได้กินนะครับ แจมน้ำปั้นน้ำมันกัดซ่าน้ำรอเนี่ยครับรอเนี่ยก็จากซ่าแน่ แต่ว่าหาว่าหน้าไปขายเนี่ยแป๊บเดียว ขายของก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ เอ่อ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังขายของ แล้วแต่บุญแต่ดวงครับ ลางงวดวันที่หนึ่งหั้นนั่น คนถูกลอตเตอรี่อยู่ข้างผมล่ะครับ มันขายยำ ถูกสิบสองล้าน ผม คนพ่อค้าแม่ขายนำกันอยู่ข้างกันครับ เกือบมันถูกร้านผมก็ยังว่า ไปถูกร้านเพิ่นก่อนเพิ่นขายยำอยู่ข้างนะครับ ถูกสิบสองล้าน ดีใจว่าซั่นเพิ่นดีใจนำเพิ่นบางเที่ยก็ขน ขนคิงลุกนำนะครับ เห็นคนขายของนำกัน เพิ่นถูกลอตเตอรี่ก็ดีใจนำเพิ่นนะครับสิบสองล้าน โอ้ จั่งใดสิใช้หมดเนาะครับสิบสองล้าน เพิ่นก็สบายแล้วบัดนี้ สิบสองล้านบ่แม่นน้อยน้อยเนาะ เพิ่นก็เที่ยวเข้าร้านซื้อไข่นกกระทาผม ผมก็ไปซื้อยำเพิ่น สลับกันไปซื้อกันอยู่หั้นล่ะ บ่แน่รอบหน้าอาจสิแม่นผมถูกก็ได้ <laughs> เลยถึงสิบสองล้านเนาะพี่น้อง โอ้ย จั่งใดถืกคัก แต่เงินแสนก็ยังสัมผัสยากอยู่ครับซุมื้อนี้ ได้แต่เหลียวเบิ่งสัมผัสบ่ได้ หายากแรง สำหรับพ่อค้าแม่ขายเว้าแต่เงินพันแค่นั้นล่ะครับ เงินพันได้บายอยู่คุมื้ออยู่ เงินเงิน เงินหมื่นก็ฝืนแหน่ เงินแสนหนึ่งแล้วโลด เฮ็ดจั่งใดเนาะครับ มัน มันบ่ได้เนาะ เราก็หาได้ส่ำนี้เฮ็ดจั่งใด วาสนาของเราได้ส่ำนี้ คนเราไปแข่งวาสนากันมันแข่งกันบ่ได้ เขารวยกว่าเรา เราสิไปแข่งเขามันก็ มันบ่ได้ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้เราเมื่อย เฮ็ดให้เราลำบากเรา สู้เราอยู่แบบของเราไป บ่เจ็บบ่ไข้พอครับ หา หาแนวอยู่แนวกินให้ลูกให้เต้าเรา หาเงินส่งลูกเต้าเราเรียนพอ หมดหน้าที่ของเรา เขามีครอบครัวแล้วก็แล้ว คราวเหลือไปบ่ทันได้โดนตัวเราก็เฒ่าไปครับ อายุก็หลายขึ้น จักเขาสิเอาไปกี่มื้อใด อยู่ไปครับ มีหยังก็รักกันแพงกันเด้อครับ มีพี่มีน้องให้ตุ้มให้โฮม เฒ่ามาก็บ่มีไผเบิ่งดอก มีแต่ลูกแต่หลานนั่นล่ะ เงินเขาบ่เบิ่งเดะเงิน เอาไปนำบ่ได้ ซื้อรถหลายคันเอาไปนำก็บ่ได้ ตายแล้วเขาบ่ขึ้นฮอดรถซ้ำ รถงามงามเขาก็บ่เอาขึ้นซ้ำ ขนาดรถเจ้าของ เขาเอาไปขึ้นรถอิหยังบุ เหลี่ยมๆ เขาบ่ให้จักบาทซ้ำ
พยานผีสิงบ่ พยานผีสิงบ่
อืมเขาย้านผีสิง รถซื้อมาสี่คันห้าคันตายแล้ว เขาบ่ให้เอาขึ้นรถเด้
ยันสิงในรถ
เออ เขาย้านคนตายไปสิงอยู่ในรถ
รถเจ้าของแท้
รถก็รถกับของแท้ๆเขายังบ่ให้ขึ้นน่ะ หาไว้เป็นหยังครับพี่น้อง หาไปเพื่อหยัง ฮักกันแพงกันพี่น้อง อยู่นำตลาดนัดนี่ครับ ขายของแล้วนี่ ผู้ใดมีก็แบ่งปันกันกินผมว่าดีครับ ชีวิตตลาดนัด
ๆบ่แม่นพี่น้องกัน
ครับบ่แม่นพี่น้องเรา เขาเพิ่นก็แบ่งเรากินครับ พี่น้องเราแท้ๆยังบ่ได้กิน เอ้า ชาวตลาดนี่ หาอยู่หากินนำกันได้ โอ้ สบายครับม่วน พ่อค้าแม่ขาย เราก็บ่ต้องซื้อกัน เพิ่นแลกเรา เราก็แลกเพิ่น หาอยู่หากินกันไป รวยหลายก็คิดยาก สมบัติหลายนอนก็บ่หลับ ญาติเจ้าของตายก่อนเงินเด้ เอาเมียนะครับ จ่มไปจั่งซั้นล่ะ เว้าไปจ่มไป แค่ว่าเราอย่าไปท้อแท้นะครับ อย่าไปดูหมิ่นความสามารถของเจ้าของพอครับ ตราบใดเรายังมีชีวิตอยู่ มีสองมือ สองขา หัวสมอง เฮ็ดเอาครับ จงมั่นใจในตัวเอง อย่าไปเชื่อคน อย่าไปเชื่อฟังคนอื่น เขาเว้ามื้อนี้ มื้ออื่นเขาลืมแล้ว ผมเจอมาแล้วครับ มื้อนี้เขาเว้า มื้ออื่นเขาลืมแล้ว เขาบ่เอาไปใส่สมอง แต่เราเนี่ยเอาใส่สมอง เราเนี่ยเก็บดี แต่เขาบ่จำ